สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube หส montri ngaodet ครับ YouTube แห่งนี้เป็นแหล่งที่ ใช้ในการแบ่งปันความรู้นะครับ และประสบการณ์ ที่ผมมีความชำนาญนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์บอกต่อๆเพื่อนๆ ให้เข้ามารับชมสาระความรู้เกี่ยวกับ วิศวกรรมไฟฟ้า การออกแบบระบบไฟฟ้า การออกแบบระบบแสงสว่าง การเขียนแบบระบบไฟฟ้า ขอบคุณครับ มาดูตัวสุดท้ายครับ เรียกว่ารางเคเบิล นะครับ โดยศัพท์จะเรียกว่า cable tray cable tray นะครับ cable tray ก็คือเป็นโครงสร้างสำหรับรองรับสายเคเบิล นะครับ ไม่ได้เป็นช่องเดินสายนะ แต่จะเป็นตัวรางเขาเรียกว่ารางเลย นิยมใช้กันมากในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ใช้ในส่วนของสาย main สายประธานเข้าบ้าน เข้าอาคาร เข้าบ้าน เข้าอาคาร โดยเฉพาะอาคารที่ใช้หม้อแปลง อาคารไหนใช้หม้อแปลง สายมีขนาดโตๆจำนวนมากๆเงี้ย หลาย feeder หลายสายควบ เราเดินลูกถ้วย rack เข้ามาก็ไม่สวยถูกไหม สายมันเยอะ เวลาคุณเดินลูกถ้วย rack สาย4ควบเงี้ย4คูณ4เบอร์100ซาวเงี้ย โอ้โหคือมาเดินลูกถ้วย rack เข้าบ้านเหรอ เข้าอาคารเหรอ มาเป็นแพเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราไม่ดีไซน์เป็นเดินลอยอากาศ งั้นคุณต้องดูบริบทของปริมาณสายแล้วก็วิธีจะเดิน มันบางทีมันทำไม่ได้นะครับ คุณจะลูก rack ไป4อันเงี้ยไปติดอยู่บนเสาเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะถูกไหมแล้ววิธีการเดินก็เอ้ยมันมีวิธีอื่นไหมอ่ะ เดินรางได้ไหมหรือเดินใต้ดินอะไรเงี้ยถ้าเดินใต้ดินโอเคคุณก็ขึ้นไปแล้วก็ตั้งหัวงูเห่าใช่ไหม 4-5 ท่อขึ้นไปแล้วก็ feed สายเข้าหม้อแปลงอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ถ้าอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือใช้พวกรางเคเบิลเข้าไป support แบบนี้นิยมโดยเฉพาะหม้อแปลงที่เป็นหม้อแปลง นั่งร้านเสาคู่ เพราะว่ามันจะมีตัวเสาให้เราทำ support ไปวางรางได้ นะครับเขาก็จะทำเป็น support แล้วก็เอารางเรื่อยไปวาง แล้วก็ feed สายเข้า bushing อะไรต่างหม้อแปลงแล้วก็ feed มาเป็นสายควบปริมาณมากๆแล้วก็เลี้ยวเข้าไปใน ตัวอาคารไปหา MDB อันนี้คือวิธีการใช้ ในโรงอุตสาหกรรมเขาก็จะเดินไปหาเครื่องจักรถูกไหมแล้วก็เป็นโล่งๆอ่ะคือไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเพราะนั้นจาก MDB มา ก็เดินรางขึ้นไปฟืด ก็วิ่งสายไปในรางนี่ จะเลี้ยวลง เครื่องจักรเครื่องนี้ก็เลี้ยวลงไป จะเอารางเลี้ยวลงไปก็ได้หรือคุณจะเอาท่อเข้าไป connect แล้วก็วิ่งท่อลงมาหาเครื่องจักรก็ยังได้ และในโรงงานจะใช้กัน นะครับ ติดตั้งง่าย ติดตั้งง่ายที่นี้ก็คือ มันไปเดินแล้วก็ support ล็อกอะไรพวกนี้นะ ราคาก็จริงๆราคาก็ไม่ได้ถูกนะ มีอยู่3แบบแบบนี้เรียกว่ารางบันไดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า ladder type นะภาษาช่างจะเรียก ladder ราง ladder นะราง ladder ก็คือรางเหมือนซี่บันได มันจะเป็นซี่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 ให้นะครับ ความสูงมันจะล็อกไว้ที่10เซน100มิล หรือจะมีรุ่น12เซนก็คือ120มิล ตัวเนี้ย จะล็อกมันแต่มันจะแปรด้วยความกว้างเลย ความกว้างมันจะมีรุ่น200มิลลิเมตร200มิลลิเมตรก็คือ20เซน20เซนก็ประมาณนี้ อันนี้ราง ladder เล็กสุดละ20เซน200มิลหน่วยเป็นมิลนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณจะมองอ่ะคุณจะมองเป็นมิลหรือมองเป็นเซน ได้หมดผมชอบมองเป็นเซน นะ20เซน30เซนไล่ไปอันนี้1เมตร ไหม1,000มิลก็คือ1เมตร ความยาวท่อนละ3เมตร300มิลนะก็คือ3เมตร ความหนา2มิล ความหนาของตัว วัสดุที่เอามาใช้ แต่เวลาเขาเขียนเขาไม่ได้ความกว้างอ่ะ เขาจะเขียน ladder 300มิลลิเมตรอย่างเงี้ยเขียนอย่างนี้เลยเป็นที่เข้าใจว่าเฮ้ยความสูงมันล็อกแล้ว แปลที่ว่า ต่างกับไวเวนะ ไวเวเราเขียน2คูณ3ถูกไหม4คูณ6แต่ ladder เราจะเขียน ladder 300มิลเนี่ย ก็คือเป็นที่รู้กันแล้วเขียนเป็นหน่วยมิลลิเมตรด้วยนะ เนี่ยครับเห็นไหม หม้อแปลงเป็น นั่งร้าน นะเวลาเราเดินสายปริมาณมากๆเงี้ยเราก็ใช้ ladder วิ่ง แล้วก็ต้องทำ support อย่างเงี้ยอาจจะเป็น support ไอ้เหล็กโครงสร้างให้มันแข็งแรงนะแล้วก็วิ่งบริเวณคานนี้ด้วยคุณก็มี support ตรงเสาต้นนี้แล้วก็ support ตรงเสาต้นนี้รางคุณก็มาวางนะแล้วคุณก็ feed สายวิ่ง เข้า bushing แรงต่ำหม้อแปลงแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ MDB เรา อันนี้น่าจะเป็นโรงโม่หินสักอย่างใช่ไหมมีรถขนหินขนปูนมีสายพานลำเลียง หรือเป็นลักษณะนี้รางซ้อนๆกันก็ได้ รูปแบบมันไม่ใช่มีแต่รางเส้นเดียวนะบางทีงานมันใช้สายเยอะๆคุณก็สามารถเอารางมาซ้อนๆกันได้ อันนี้วิ่งไปหาเครื่องจักร อันนี้คือขนาดของเขานี่อันนี้คือเราจะเน้นที่ความกว้าง200มิลไปจนถึง จริงๆมีรุ่นเมตร20เลยนะ 1,200 มิลลิเมตรแต่ความสูงมันจะล็อกไว้เนี่ยเห็นไหม100มิลลิเมตรล็อกไว้เลยความยาวก็ล็อกไว้ความหนาก็ล็อกไว้เพราะฉะนั้นตัวแปรที่มันแปรกันก็คือเรื่องของความกว้าง นะครับก็คือมีรุ่นตั้งแต่200มิลลิเมตรไปจนถึง ประมาณ 1,200 มิลลิเมตร นี่คือ ladder type มันก็มีอุปกรณ์ประกอบเยอะแยะเลย4ทาง3ทาง ตัวลดตัวเพิ่มนะก็คือบางทีรางใหญ่เจอรางเล็กรางเล็กเจอรางใหญ่ โค้งลงโค้งขึ้นอันนี้คนละตัวนะ outside inside เห็นไหมเพราะว่าไอ้ตัวที่วางสายอ่ะด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบมน อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบคมนะเพราะนั้นด้านที่จะวางสายต้องเป็นแบบมนที่มันไม่บาดสาย นะครับแล้วก็จะมีรูให้เราเอาล็อก cable tie ได้ นะไอตัวซี่ๆพวกนี้นะของจริงมันจะมีรูอยู่ นะครับถ้ารูปตรงนี้มันอาจจะไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นแบบรางระบายอากาศนะเป็นรางเป็นแบบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เป็นรางระบายความสูงล็อกไว้ที่100 มิลความกว้างก็แปรไปมีตั้งแต่200จนถึง800 มิลลิเมตร อันนี้ในโรงงานอุตสาหกรรมใช้เยอะ นะครับมีรูระบายด้านล่าง เป็นชิ้นเดียวนะเป็นชิ้นเดียวยาวตลอด นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ perforate type นะครับเป็นแบบรูระบายนะครับ นี่ของจริงจะเป็นงี้เห็นไหม เนี่ยคือเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแล้วก็จะมีรูระบายระบายระบายหรือเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่ที่เห็นใช้บ่อยๆจะเป็นรุ่นนี้กัน เดินสายเมนสายประธานได้เหมือนกันนะก็คือไอ้รูตัวเนี้ยมันสามารถระบายความร้อนได้ด้วยแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันดีกว่า ladder ก็คือมันเดินสายเล็กได้ ถูกไหมครับถ้าเป็น ladder อ่ะเราเอาสายเล็กมาเดินอ่ะ สายเล็กมันก็จะหย่อนลงไป นะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเราสามารถเอาสายเล็กมาเดินโดยที่มันไม่หย่อนลงไป สายหลายแกนสายมีเปลือก เดินบนรางพวกนี้ได้ แต่ถ้าเป็นสายแกนเดี่ยวต้องขนาดตั้งแต่25ขึ้นไป ถึงจะเดินบนรางพวกนี้ได้นะไม่ใช่ว่าสายเล็กๆขนาดเท่าไหร่ก็ได้มาเดินไม่ได้มันยังมีข้อจำกัด ในขนาดของสายไฟอยู่แต่ถ้าเป็นสายหลายแกนอะได้หมดได้ทุกเบอร์ ตั้งแต่เบอร์ 1.5 เบอร์ 2.5 ขึ้นมาเลยเดินได้หมด อันนี้ก็เป็นขนาดของ รางแบบช่องระบายอากาศ นะความยาวจะเป็น 2.4 เมตรนะ รางตรงนี้นะตะกี้ ladder จะ 3 เมตร ความกว้าง อันนี้เป็นแบบ solid bottom นะเขาเรียกว่ารางแบบล่างรางแบบด้านล่างทึบก็จะเป็นชิ้นเดียวยาวตลอดด้านล่างเป็นโลหะทึบ นี่จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคล้ายๆ wire เนาะก็คือเหมือน wire เลย แต่ตัวนี้จะมี2รุ่นไงรุ่นที่ไม่มีฝาปิดกับรุ่นมีฝาปิด แต่ wire อ่ะมันจะเป็นแบบมีฝาปิดเท่านั้น บางทีเราต้องการเดินสายโดยที่ไม่มีฝาปิดอย่างเงี้ย แล้วก็มาเลือกใช้รางประเภทนี้แทนนะครับเขาเรียกว่ารางแบบด้านล่างทึบ นี่การเดินสายนี่เห็นไหม อันนี้สำคัญนะสาย IMC สายเคเบิล MI MC AC อันนี้เดินได้ อันนี้อนุญาตนะ สายเคเบิลแกนเดี่ยวชนิดมีเปลือกนอก ขีดเส้นใต้ตรงคำว่ามีเปลือกนอกนะ สายต้องเป็นสายมีเปลือก แล้วก็ต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าเบอร์25ขึ้นไปก็คือตั้งแต่25ขึ้นไปถึงจะเดินได้ สายมีเปลือก สายที่ไม่มีเปลือกคือ IEC 01อ่ะ อันนี้คือสายไม่มีเปลือก ดังนั้นคุณจะเอา IEC 01 มาเดินบนรางเคเบิลไม่ได้เลย ทุกขนาด นะครับ แต่ถ้าเป็น IEC 10 มีเปลือกไหมมีเดินได้ นะครับ สายหลายแกน อันนี้มันมีเปลือกอยู่แล้วถูกไหมสายหลายแกนทุกขนาด มีเปลือกอยู่แล้ว เพราะนั้นมันก็เดินได้ และได้ทุกขนาดด้วย ตั้งแต่เบอร์เล็กๆ ท่อก็ได้ คุณเอาท่อมา burn บนรางอ่ะได้ไหมได้ ดังนั้นถ้าบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ครับ ผมมี IEC 01 ผมอยากจะเอามาเดินบนราง ผมต้องเดินอ่ะทำไง คุณก็เอา IEC 01 ไปใส่ในท่อก่อน เสร็จแล้วก็เอาท่อนั้นมาวางบนราง อันนี้คือทางแก้ นะครับทำได้ถ้าเป็นท่อ แต่ถ้าคุณเอาสายมาวางโดยตรงเนี่ยถ้าเป็น IEC 01อ่ะไม่ได้ ผิดเงื่อนไข นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเป็นสายมีเปลือก แต่เป็นสายเล็กกว่าเบอร์ 25 คุณก็มาเดินไม่ได้นะ อย่างเช่นคุณเอาสาย N by Y 1 แกนเบอร์ 4 อย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นสายมีเปลือกนะ แต่มันเล็กกว่าเบอร์ 25 ไง คุณก็มาเดินบนราง พวกนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะนั้นต้องเข้าเงื่อนไข เรื่องของชนิดสาย เรื่องของขนาดสาย แต่ถ้าเป็นแกนเดียวเนี่ยต้อง 25 ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นหลายแกนเนี่ยได้เลย นะครับ ทั้งแรงสูงแรงต่ำด้วย นะครับ การจัดวางสายใน cable tray มีผลนะในเรื่องของการ induce นะครับ ก็คือมันจะทำให้เกิดความร้อน นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดวางสายมีผล กรณีการเดินสายลายในรางพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นสายควบ สายควบก็คือ เราแบ่งกระแสถูกไหมจากหม้อแปลงไปหา MDB เงี้ย สายมันจะมีหลายชุดหลายควบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดสายไม่ดี มันจะเกิดผลของเอฟเฟกของ heat induce สนามแม่เหล็กมันจะทำให้เกิดความร้อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาจัดวางให้มันเหมาะสม ที่ผ่านมาถ้าตารางกลับไปดูในตารางของสายกลุ่ม 7อ่ะเราย้อนกลับไปดูเนาะ สังเกตว่ามันจะมีการวางหลายแบบไง นี่ไงเป็นที่มาของตัวเนี้ย ว่าทำไมเราวางแฟลตเราวางเว้นเราวางสามเหลี่ยม เห็นไหมมันมีผลกับกระแสนั่นแหละส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการ induce นี่แหละ นะครับที่ทำให้กระแสมันเปลี่ยนไปนะครับนั้นการจัดวางสายใน cable tray มันก็จะมีหลากหลาย วาง flat วาง touching วาง teapot วางเว้น 1D วางเว้น 2D มีผลหมดเลย เนี่ยครับ อันนี้คือวางแบบ touching เนาะ วางติดกัน อันนี้เป็นสาย 3 แกนเนาะ เนี่ยสาย 3 แกนแล้วก็หลายๆชุด อันนี้7 7 7 เส้น อันนี้วางแบบชิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะได้รางขนาดรางเคเบิลคุณก็เอา diameter มันมา บวกกันถูกไหมตัวนี้คือ diameter ตัวนี้1บวกบวกบวกกัน นะครับ ตัวนี้มันฟิตไปไหมกว่าอาจจะเผื่อไปอีก 125% คำแนะนำคือเผื่อเป็น safety factor หรือว่าเป็น error factor อยู่ประมาณ 25% เพราะนั้นบวกกันได้เท่าไหร่ก็คูณ 1.25 เข้าไป เราก็จะได้ขนาดรางที่เหมาะสม เนาะ รางตัวนี้อาจจะ diameter อาจจะต่างกันก็ได้นะ ถือว่าเป็นเงื่อนไขของการเดินไปหาเครื่องจักรอะไรเงี้ยเครื่องจักรมี7ตัวแล้วเราจะเดินรางไปในรางเดียวกัน อย่างเงี้ยเราจะได้ขนาดราง เนี่ย ถ้าคุณวางชิดรางคุณก็จะเป็นไง เล็กถูกปะ ถ้าคุณวางชิดแบบนี้แต่ถ้าคุณวางเว้นรางคุณก็จะยาวขึ้น แน่นอนใน2ตัวพี่กัดกระแสคนละเรื่องไง นะครับ แต่ถ้าวางซ้อนล่ะนี่ วางซ้อนก็จะเล็กลงไปอีก แล้ววางซ้อนแล้วเว้นนะมันก็เป็นอีกไซส์หนึ่ง อันนี้เว้น 1D เนาะอันนี้เว้น 2D วางเป็นแบบซ้อนกันอยู่เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเป็นวางลักษณะตีพอต รางก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น ที่เอารูปตัวนี้มาให้ดูก็คือ เวลาคุณจะหาขนาดราง คุณต้องมีจินตนาการนิดนึงว่าเฮ้ยโจทย์เขาต้องการอะไร แล้วสายที่เราไปคำนวณได้มันคือสายอะไร diameter มันเท่าไหร่วะ อย่างเงี้ยผมเคยออกข้อสอบแบบเนี้ย จงหาขนาดรางสิ โดยสายตัวเนี้ยวางเว้นกันเท่ากับ 1D เพราะนั้นคุณต้องรู้ D ตัวนี้ก่อนถูกป่ะ รู้ D ตัวนี้คุณก็มาบวก D ตัวนี้ แต่ถ้าแบบง่ายๆเลย ชิดติดกันเงี้ยแบบแฟตเนี้ยแบบ touching flat เนี่ย ก็มาบวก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 กัน คูณ 125% ได้รางเลย แต่โจทย์บอกว่าเฮ้ยต้องการวางเว้น 1D นะ งั้นคุณก็ต้องรู้ตรงนี้ D เท่าไหร่ขนาดสายเราจะมาใช้ ก็มาบวกตัวนี้บวกตัวนี้บวกตัวนี้ก็คือต้องคิดตรงเว้นด้วย แล้วก็ไปคูณ 1.25 แล้วก็จะได้ถึงไซส์รางที่ถูกต้อง เพราะนั้นต้องมีจินตนาการเว้ย แนะนำก็คือเขียนรูปไว้เฮ้ยอาจารย์ต้องการแบบไหนวะเนี่ยเขียนภาพตัดตรงนี้ดูสิ ต้องการแบบวางซ้อนแล้วห่างกัน 2D เงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องรู้ว่า 2D มันเท่าไหร่แล้วซ้อนตัวนี้ ซ้อนตัวนี้ข้างบนไม่นับถูกปะแล้วก็นับแค่ตรงนี้เพราะนั้นก็จะมี1 2 3 4 5 6 คือบวกกัน6เตื้อหรือคูณ6นั่นเอง คูณ6แล้วก็คูณด้วย 1.25 มันก็จะได้เป็น sizing รางตัวนี้ นะเพราะนั้นจินตนาการ แล้วการวางกรณีสายควบจากหม้อแปลงเข้าไป MDB เงี้ยการจัดชุด สายก็สำคัญนะเกี่ยวกับเรื่องสนามแม่เหล็กเมื่อกี้แบบนี้ดีไหมดีนะแต่ไม่ได้ดีที่สุด ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคือเรียงอย่างเงี้ยตึ๊ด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  แต่ก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นสายจะร้อน สายจะร้อน แต่ถ้าแบบนี้ดีสองเด้งอันนี้แบบนี้ยังไงสลับนะครับ1 2 3 นิวตันเห็นไหมแล้วมันจะเป็น3 2 1เนี่ยเห็นไหม3 2 1เสร็จแล้วมันจะเป็น1 2 3แล้ว3 2 1เนี่ยอันนี้เป็น1 2 3นิวตันแล้วก็1 2 3นิวตัน1 2 3คือเรียงเป็นชุดๆไป อันนี้มีการสลับละ ชุดนี้สลับเห็นไหม หรือชุดนี้ลาย1ลาย2ลาย3นิวตันอันนี้คือกลุ่มเลยแล้วเหมือนกันหมดเห็นไหม แล้วเว้นกัน 2D อันนี้3ดาว แต่ถ้าดีที่สุดคือแบบนี้4ดาว อันนี้จะไม่ซ้ำเห็นไหม <coughs> อันนี้1 2 3อันนี้เป็น2 1 3เห็นไหมแล้วเป็น1 2 3เจตนาก็คือเป็นการลดของการรบกวนของเส้นแรงแม่เหล็ก ซึ่งทำให้เกิดความร้อนนะเขาเรียกว่า heating induced นะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะเราอยากจะไปวางแบบไหนก็พิจารณา นะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย แต่ถ้าวางแบบนี้ก็รางก็ใหญ่ รางแบบนี้ก็ยังไม่ได้ตอบว่าใหญ่หรือแต่ถ้าดูจากภาพเนี่ยมันจะลดลงไป รางก็จะเล็กลง นะครับ และเรื่องของ factor group ก็ต่างกันเนาะไอ้ 2D ส่วนใหญ่ factor group จะเป็น1ไงอันนี้ต้องมี factor group ละ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปอันนี้4ควบเนาะ4ควบ factor group ในรางแบบชิดใช่ไหมเท่าไหร่เวลาคำนวณย้อนกลับไปบทที่แล้ว มันมีผลกับ factor group ด้วย นี่ต้องการเดินสาย NYY 12 เส้นนะเป็นสาย1แกนเบอร์95ต้องใช้รางเคเบิลขนาดเท่าใด เป็นสาย1แกนเบอร์95นะ12เส้น เพราะนั้นเอา diameter มาด้วยอย่าไปหยิบพื้นที่หน้าตัดมานะถ้าเราต้องการหารางเคเบิลต้องใช้ diameter มา 21.5 จากตารางข้อมูลสายไฟเนาะคูณ12เส้นเข้าไป ได้258นี่ต้องเผื่อนะเผื่ออีก 25% เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะได้ไปคิดเลยมันจะฟิตไป สายมันไม่ได้ตรงอ่ะคือมันจะมีรัดเลี้ยวเลี้ยวเบี้ยวเบี้ยวอยู่ นะทางกายภาพของสายอ่ะคือเวลาเราดึงสายวางสายมันไม่ตรงเด้หรอก เพราะนั้นก็ต้องเผื่อตรงนี้เข้าไป ก็กลายเป็น 322.5 รางของเรามี200 300 400ใช่ไหม คำนวณได้300กว่าก็เผื่อไปอีก step หนึ่งก็ใช้400คุณใช้300มันก็จะพอดีไป ไอ้258ไปใส่300ถ้าโดยไม่คิดก็ใส่ได้ถูกไหมแต่มัน แน่นไป เอาไปใส่แล้วถึงจะรู้ว่ามันแน่นไปเพราะนั้นเอาแบบสบายๆดีกว่าก็ up size ขึ้นไปแล้วเผื่อเข้าไปด้วยนะครับ คือเผื่อ2เด้งอ่ะเผื่อ 125% เสร็จก็ไปเผื่อตามไซส์รางอีกทีหนึ่ง NYY 10 เส้นเนาะแต่เป็น3แกนนี่เห็นไหมเป็นสาย3แกนเบอร์150สังเกตว่าโจทย์ตัวนี้จะเป็น NYY หมดเลยนะ NYY กับ CV เท่านั้นที่จะเดินบนรางพวกนี้ได้ นะครับ หรือเป็นพวกสายหลายแกนนะครับ IEC 01 ไม่มีนะมันเดินในรางไม่ได้ เพราะนั้นคุณก็ไปเอา Data ของสาย3แกนเบอร์150มานะอย่าเอาตารางผิดนะตารางผิดไปหยิบ1แกนมาก็ผิดแล้วนะเพราะนั้นต้อง NYY 3แกนนะครับ56ก็คูณ10ก็เป็น560เผื่อเข้าไปอีก 1.25 นี่พอดีเป๊ะเลย ถ้าพอดีเป๊ะก็ใช้ได้คือมากกว่าเท่ากับ ถ้าเท่ากันเป๊ะก็ใช้ได้เลยเพราะจริงๆมันอยู่ที่5560เองถูกป่ะแต่เราเผื่อ เข้าไปอีก โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งเป็นเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหม้อแปลง 1000 kVA ต้องการใช้สาย CV เป็นสายประธาน เดินสายในรางเคเบิลนี่ เคยออกข้อสอบมาจำได้ เคยออกข้อสอบมาแต่อาจจะเปลี่ยนโจทย์นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่บอกข้อมูลอะไรเลยเราก็ต้องหาทั้งหมด ตั้งแต่เบเกอร์ตั้งแต่สายประธานตั้งแต่การควบสายแล้วก็นำไปสู่การหาขนาดสาย ขนาดรางเคเบิล แล้วก็ต้องหากระแสหม้อแปลงก่อนเนาะ 1443โจทย์ไม่บอก5ควบนะจริงๆแล้วผมว่าจะแก้โจทย์อยู่ ใช้สาย5ควบอะไรเงี้ยจะชัดขึ้นนะแต่นี่มาโผล่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น1840ก็เป็น maximum เนาะจริงๆเราเอาเบเกอร์มาคิดก็ได้นะสมมติว่าผมใช้เบเกอร์ 1,600 แอมป์เงี้ยผมก็เอา1,600 แอมป์เป็นตัวตั้ง 1,600 แอมป์หาร5ไป แต่ตัวนี้เขาคิดที่สูงสุดเลย ก็คือที่ 125% ของกระแสหม้อแปลง นะครับอย่าเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ไม่ได้เนาะ main breaker อันนี้ก็เลยเอา 125% ของพิกัดเต็มที่ของหม้อแปลงมาคิดเลย1804หาร5ก็เหลือ361อันนี้ต่อชุดเนาะแต่เป็น5เส้นนะ5ควบนะ5 4 20ก็คือ20เส้นอ่ะ สายตัวนี้ต้องใช้20เส้น เพราะนั้นก็ไปเอาสาย เอา561เนี่ยไปเปิดสายมา ได้สายเบอร์185จริงๆแล้วตรงเนี้ยไม่ต้องลดนะ นิวตันหลังๆเนี่ยผมไม่อยากให้ลดนะแต่ตัวอย่างใน PowerPoint ยังเป็นลดอยู่ นะครับในหนังสือไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยังน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ น่าจะแก้ไปละ นะก็คือเป็นเทคนิคของการลดขนาดนิวตันปัจจุบัน load มันเป็น harmonic ค่อนข้างเยอะครับ แทบจะอยู่ฝังอยู่ในระบบแทบทุกที่อ่ะ ดังนั้นกรณีที่ load ที่ไม่มี harmonic เลยเนี่ยน้อยมาก นะครับดังนั้นเวลาผมออกแบบผมจะไม่ลดนิวตันละ ได้สาย185ผมก็ซัดเป็น4เส้นเลย ได้สายเบอร์240ก็ซัด4เส้นเลย อันนี้คือนิวตันลดนะ ถ้าตามนี้ก็ว่ากันไปอาจจะเป็นโจทย์ที่มันดีตรงที่ว่ามันมีสายหลายไซส์ให้เราได้คิดเนาะ มีทั้ง85ทั้ง95เพราะฉะนั้น185ถ้าตามโจทย์ตัวนี้ก็15เส้น แล้วก็เบอร์95อีก5เส้นถูกไหมรวมกันเป็น20เส้น แล้วก็คิดมาให้ครบ เนี่ยไหม3คูณ 2.5.8 23.8 บวก1คูณ70 17.5 แล้วก็คูณ5อีกทีนึงเนี่ย ได้445ตาราง มิลลิเมตรไม่ใช่ตารางมิลลิเมตรนะเพราะเอา diameter มาคิด เผื่อไปอีก 125% ก็เป็น556ดังนั้นรางก็ใช้ราง600นะ